การที่ คุณแพทองธารนะครับนะตัดสินใจนะครับเดินหน้าทางการเมืองต่อไม่ลาออกแล้วก็ไม่ยุบสภาแล้วก็ใช้แผนนะครับนะในการที่จะขู่พรรคร่วมถูกไหมครับว่าถ้าพรรคร่วมนะไม่มาร่วมนะครับก็จะมีการยุบสภานะครับเพราะเขาอ่านขาดว่าพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครพร้อมถูกไหมครับถ้าใครไม่มาร่วมก็จะยุบสภาพอยุบสภาทุกคนก็เหมือนเจ๊งหมดนะครับนะแต่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาอาศัยว่าไพ่อยู่ในมือเขาเขาก็เลยเอาตรงนี้มาขู่นะครับนะกับทางพรรคร่วมนะและในขณะเดียวกันนอกจากขู่แล้วก็ยังปลอบนะครับว่าถ้าใครมานะครับนะก็จะมอบตำแหน่งรัฐมนตรีให้อีกนะครับนะมันจึงทำให้พรรคร่วมที่คิดสั้นนะครับนะไม่มองการเมืองระยะยาวเนี่ยตัดสินใจที่จะร่วมรัฐบาลกับแพทองธารต่อนะครับทั้งที่เสียงปริ่มน้ำอย่างเต็มแก่นะครับแต่ผมก็บอกเลยว่าครับการที่ทั้งรัฐบาลแพทองธารที่จะไปต่อแล้วก็พรรคร่วมนะครับไม่ยอมถอนตัวออกไปต่อนั้นมันเท่ากับว่าการจุดไฟเผานะครับพรรคการเมืองของตัวเองนะครับไม่ว่าเป็นคุณแพทองธารก็เผาพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็หัวหน้าพรรคแต่ละคนนะครับก็เผาพรรคของเขาเองนะครับนะเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าจริงๆแล้วคุณแพทองธารก็รู้อยู่แล้วหรือว่าทางกูรูหรือคนของพรรคเพื่อไทยก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นทางตันนะครับท่านไปก็ไปได้ไม่รอดวันนี้นะครับเพราะว่าไหนจะถ้าสมมุติว่าท่านท่านกำลังจะดันไปเพื่อปรับครม.ถูกไหมครับในยังไม่รู้ว่าจะได้ จะทันได้ ได้ปรับครม.หรือได้โปรดเกล้าหรือเปล่านะครับเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญนะครับนะเขาก็จะต้องได้รับคำร้องว่าจะวินิจฉัยนะครับที่กรณีที่ สวนะครับนะไปยื่นนะครับนะให้ศาลรัฐธรรมนูญรับไปพิจารณาแล้วก็ให้นายกแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับผมยังบอกว่าอันเนี้ยยังไม่ทันโปรดเกล้าเลยนะครับคุณแพทองธารอาจจะโดนแล้วนะครับนะแต่ว่าถ้าโดนไปแล้วถึงตอนนั้นจะมายุบสภาหรือจะอะไรมันทำไม่ทันแล้วไงนะครับนั่นหมายถึงว่าไฟมันไหม้ตัวเองไหม้พรรคร่วมไปหมดแล้วนะครับนะกลับตัวยังไงก็ไม่ทันนะฮะเพราะนั้นผมนึงบอกว่าถ้าการเดินหน้าไปอย่างนั้นนะครับ พรรคร่วมรัฐบาลและกับพรรคเพื่อไทยนะครับก็ไม่มีทางที่จะหาทางออกได้เลยนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยจริงๆแล้วนะครับนะคนที่ได้ประโยชน์ก็คือหัวหน้าพรรคต่างๆถูกไหมครับที่ได้รับตำแหน่งหรือว่าสสอาวุโสต่างๆของแต่ละพรรคก็ได้ได้รับตำแหน่งถูกไหมครับแต่มันเป็นตำแหน่งที่ไม่ถาวรสิ่งที่สงสารสิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดก็คือสสส่วนที่ไม่ได้รับตำแหน่งนี้นะครับนะถ้าเกิดว่าทางพรรค การเมืองถ้าการเมืองมันไปถึงทางตันนะครับพรรคเหล่านั้นจะลงไป เลือกตั้งนะครับครั้งต่อไปเนี่ยเขาจะเอาอะไรไปหาเสียงกับพี่น้องประชาชนตรงนี้ครับที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดนะครับและพรรคการเมืองพวกนี้จะกลายเป็นพรรคการเมืองที่น่าจะ ล่มสลายเร็วมากนะครับนะเพราะว่า กระทำการโดยที่ขัดกับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนคนไทยส่วนใหญ่นะครับนะในขณะเดียวที่ประเทศมีวิกฤตตอนนี้นะครับนะถ้าท่านไม่แก้นะครับนะ ตัวคนที่เป็นปัญหาของประเทศนะครับไม่หยุดนะครับสถานการณ์เอาตัวเองออกไปแล้วก็มันเพื่อจะหยุดสถานการณ์ทำให้ประเทศเนี่ยครับมันสงบถูกไหมครับนะมันก็จะยิ่งเร่งทำให้สถานการณ์เพิ่มมากขึ้นนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไทยกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของม็อบนะฮะเรื่องของนิติสงครามนะครับนะมันมันยิ่งทำให้พรรครัฐบาลที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับโอกาสที่จะมีการ เลือกโอกาสที่ท่านจะได้แก้ตัวหรือได้เกิดในตอนเลือกตั้งนะครับนะใหม่นะครับนะท่านจะไม่มีโอกาสอีกเลยนะครับอันนี้ผมก็พูดมาเพื่ออยากจะเตือนนะครับพรรคร่วมทั้งหลายนะครับนะถ้าท่านยังจะเดินหน้าแล้วก็ยัง เดินหน้าเดินตามกับพรรคเพื่อไทยตรงนี้นะครับนะก็เท่ากับว่าท่านเองก็จะต้องเป็นการ โดนเผาร่วมกับพรรคเพื่อไทยนะครับนะในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองนะครับนะก็เป็นห่วงนะครับทั้งตระกูลทั้งคุณแพทองธารนะครับนะแล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยนะครับเนี่ยเราอยากให้มันมีการเมืองเนี่ยพอรู้สึกว่าผิดพลาดอะไรต่างๆก็หาทางแก้ไขยอมรับเพื่อจะได้อยู่การเมืองยาวๆแต่ถ้าท่านตัดสินใจเดินหน้าไปแบบนี้นะครับนะพี่น้องประชาชนคนไทยก็ไม่รู้จะช่วยท่านอย่างไรนะครับเพราะท่านตัดสินใจเดินหน้าเดินทางการเมืองให้ประเทศไปถึงทางตันนะครับแล้วสุดท้ายนะครับนะสิ่งหนึ่งที่ประชาชนเสียใจมากที่สุดก็คือการเมืองที่ไม่ได้คิดถึง ความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ท่านจะโดนลงโทษโดยประชาชนครับ